ที่พี่ดูกันแล้วเนาะก็เลือกมา มีความรู้สึกว่า เออ มันมันดูขลังดีอะมันดู มันดูอ่าเขาเรียกอะไรคลาสสิกมันดู ดูมีอะไรอะ <laughs> ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันเนาะ ของหนูเพื่อนที่ไปดูลิเกด้วยกันเห็นพอได้ลายเซ็นขอประมูลเลยค่ะ <laughs> ตายแล้ว อีหลีบอกเมื่อคืนก็ว่าจะให้น้องเซ็นให้อยู่นะแต่แบบ สงสารนางอ่ะเพราะนางต้องรีบแต่งตัวให้พ่อด้วยแต่งหน้าให้พ่อด้วยรีบออกด้วยเอาคิดดูเมื่อคืนนี้พ่อได้ตาข้างหนึ่งน้องรีบเปลี่ยนชุดออกไปแสดง <laughs> พอกลับเข้ามาเอามาเปลี่ยนชุดเรียกพ่อมาอีกตายังพันจืดอีกค่ะออกแหละ สักหน่อยนึงอ่ะทาปาก อีกทางนึงปัด <laughs> แล้วก็อยู่แบบไม่มีคิ้วอะยาวจนน้องเล่นบทจนจะจนหมด จนน้องกินข้าวพ่อถึงได้แต่งเขียนคิ้วอีกสองข้าง <laughs> อย่างฮา เลยน้องไม่มีเวลาน้องก็บอกว่าเอาทิ้งไว้ให้หนูเดี๋ยวหนูจะไลฟ์เองวันหลังก็แล้วแต่น้องสะดวกนะคะทุกคน วันที่ยี่สิบสี่ไหนคะ อืมกิ๊กยังไม่ค่อยได้ไปลิเกกับน้องเนาะ ส่วนใหญ่ถ้ามาโคราชนะคะถึงจะ ถึงถึงจะได้ ถึงจะได้เอาให้นะ อ้าว เด็กหญิงฝ้ายมาแล้วเด็กหญิงฝ้าย สวัสดีค่ะต้อง good morning ไหมเด็กหญิงฝ้าย <laughs> แม่เครื่องห้องเครื่องเด็กหญิงฝ้ายมาแล้วจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้ะน้องกิ๊กสวัสดีค่ะสุมารีสวัสดีค่ะพี่สุมารี สวัสดีครับเมย์ สวัสดีค่ะทุกคนเลยสวัสดีเลยค่ะอ่ะแล้วก็มาอุดหนุนปฏิทินกันนะคะใครที่ยังไม่มีปฏิทินนะเมื่อวานหนูก็ถือไปหน้างานนะตอนแรกไม่ได้ถือนะแล้วก็แบบทุกคนมาถามหาหลายคนมากเลยก็เลยเอ๊ะถือไปดีไหมนะก็เลยรบกวน เอฟ ซี น้องโมเมนะคะอยู่ใกล้ๆบ้านกันนี่แหละอยู่เขาผ่านนะจริงๆเขาไม่ผ่านก็ได้แต่ก็โทรรบกวนเขาว่าขนมาให้พี่หน่อยเผื่อมีคนอยากได้นะคะเมื่อวานก็มีมาซื้อหน้างานบ้างนะคะ เมื่อคืนน้องกิ๊กอยู่หน้าเวทีเลยเหรอคะ อ่าอยู่หลังเวทีค่ะ แล้วก็มีไลฟ์หน้าเวทีค่ะ นะแล้วก็เดินไปเดินมาจนปวดขาหมดแล้วอ่ะเหมือนเหมือนหนูเป็นรองช้ำอ่ะน้ำหนักเยอะมั้ง <laughs> เพราะมันปวดเท้าอ่ะเดินขึ้นเดินลงเดินมากๆยืนนานๆแล้วมันปวดนะคะ อ่ะ ต่อไป รูปนี้ก็เป็นพี่ถ่ายเองนะ รูปเนี้ยพี่จำได้ พี่เป็นคนถ่ายเอง <laughs> น้ำค้างกลับมาเล่นโคราชลูกชายน้องกิ๊กน่ารักมากๆเลยค่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่เห็นเหรอตัวอ้วนๆตุตะตุตะอยู่นะ ตัวอ้วนๆตุ๊ตะตุ๊ตะอยู่ค่ะ อ่ะ รูปหน้าปกนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการยืนยันสั่งซื้อนะคะ รูปหน้าปกนะ อันนี้รูปหน้าปกคืองานอะไร หนูว่ามันสวยดีค่ะ มันสวยดี รูปหน้าปกรูปนี้นะ หนูชอบน้องเวลาไม่มองกล้องนะทุกคน <laughs> อ่างทองไม่ได้ไปนะคะ ไม่ใช่งานบ้านหนูใช่ไหม เป็นงานบ้านบารมีเนาะ หนูไม่น่าจะได้ไปอ่ะทุกคน หนูเคยไปงานหน้างานบ้านบารมีทีเดียว ล่าสุดที่ผ่านมา วันที่เท่าไหร่อ่ะ ที่เขาเล่นสิบคืนคืน คืนก่อนสุดท้ายอ่ะ <laughs> ใช่ไหม เอ๊ะคืนที่น้องเล่นดำดง เออ ผมเพิ่งเคยไปจ้ะ สวัสดีค่ะเจเจ สวัสดีค่ะ เจเจลงไลฟ์แล้วเหรอ เห็นมันไลฟ์อยู่เลย <laughs> เห็นเมื่อคืนตอนคุณพ่อและน้องลาลงค่ะ อ๋อ อ้วนๆหน่อยค่ะลูกชาย Happy New Year ครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ไม่เจอกันตั้งหลายวัน <laughs> ค่ะ อ่า ใครที่ยังไม่มีปฏิทินนะคะ สนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ ราคาวันนี้น่ารักมากเลยนะคะ รูปหน้าปกรูปนี้ก็มาจากสู่อ้อมกอดเหมือนกันค่ะ เป็นชุดเป็นการแสดงที่ทุกคนประทับใจมาก ตัวพี่เองก็ประทับใจสุดๆ เจอกันเชียงใหม่ค่ะ โอ้ไม่ได้ไป พี่ไม่ได้ไปนะเจเจ ถามว่าอยากไปไหม ครั้งหนึ่งในชีวิตยังไม่เคยเดินทางไปปีใหม่ เอ้ยไปปีใหม่เลย <laughs> ไปเชียงใหม่เลย สักครั้งอยากไปมาก แต่ว่ามันไม่ มันไม่ มันไม่ได้อะ มันเป็นตรงกับช่วงวันเด็กอะค่ะทุกคน อืม มันตรงกับวันเด็กช่วงวันเด็กอะค่ะ มีกิจกรรมของที่นักเรียนของโรงเรียนของที่ร้านสู่อ้อมกอดค่ะ ใช่ค่ะครูแคทรูปนี้สู่อ้อมกอดนะ ประทับใจมากๆ ก็เลยไม่สะดวกเดินทางไปนะ เสียดายไม่ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ <laughs> อ่ะ รูปนี้นะคะ เจ้าของแบรนด์ทาเนียยังพูดเองว่ายังไม่เคยลง <laughs> ก็จะมีบ้างให้เห็นประปราย แต่รูปนี้ได้ขออนุญาตแบรนด์ทาเนียมาแล้ว ยังไม่เคยลงนะ เอาให้น้องดูน้องก็บอกว่าได้เลยจัดไปสวยงาม น้องก็ชอบนะ พี่ว่าดูแล้วมันก็สวยดีนะ ทุกคนอย่ามองไปว่ามันโป๊นะคะ ไม่โป๊นะ เขาเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เป็นภาพสวยศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะ สวยนะ จริงไหมเจเจ เจเจได้หรือยัง เจเจสั่งหรือยัง อย่าบอกนะว่ายังไม่สั่งอ่ะ <laughs> หรือสั่งแล้วเหมือนคุ้นๆเลยอ่ะ คุ้นๆเหมือนส่งให้แล้วเลยอ่ะ ใช่ไหมหรอก <laughs> จริงด้วยส่งให้แล้ว ขอบคุณค่ะ แม่โปสวยจริงเนาะรูปนี้สวยนะ สวยจริงๆเลย เนี่ย สวยค่ะ แล้วกว่าจะผ่านฉากนี้ไปได้นะทุกคน โอ้โห แม่เจ้า วันนั้นพี่ไปดูน้องจนพี่เป็นไข้อะ <laughs> วันที่เก้าจำได้เก้าเดือนเก้า วันที่เก้าค่ะ วันที่เก้ากันยาน้องไปถ่ายแบบของแบรนด์ทาเนีย แล้วก็เซตนี้เป็นเซตสุดท้ายที่ถ่ายแบบ ลุ้นมาก นานมาก หนาวด้วย แอร์เย็น หนาว แล้วพี่ก็เป็นไข้เลยค่ะ จับไข้ตั้งแต่วันนั้นเลยวันที่เก้า นะคะ แล้วก็ กว่าน้องจะผ่านฉากนี้ได้นะ เซตนี้ได้นะ ทุกคนดูในน้ำนะ น้ำมันไม่ใช่น้ำใสๆนะ น้ำมันเป็นเหมือนมี glitter แล้วน้องก็ต้องดำไปแล้วก็ ขึ้นมาแบบสวยนึกออกไหมทุกคนเข้าใจไหม แล้วแบบกว่าจะได้แต่ละช็อต ทุ่มเทมากค่ะ เซตนี้ขอบคุณทาเนียด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะ ต่อไปรูปนี้ รูปนี้ รูปนี้พี่ชอบมาก อันนี้ก็เอามาจากทาเนีย จริงๆในโทรศัพท์พี่มีแบบถ่ายเองก็มีนะ แต่พี่พี่ชอบ ชอบน้องถ่ายรูปไม่มองกล้อง ทุกคนเป็นเหมือนพี่ไหม <laughs> อ่ะ ปฏิทินเซตนี้มีแต่ภาพประทับใจนะคะ แล้วก็ภาพที่สวยๆทั้งนั้นเลย เราคัดสรรมาให้แล้วนะ อยากให้ทุกบ้านที่เป็น เอฟ ซี น้องนะ ได้มีไว้นะคะ แล้วก็เป็นที่ระลึกได้นะ ดูกันแบบไม่เบื่อเลยเนาะ เอาจริงๆนะ ถ้าเราเป็น เอฟ ซี จริงๆ รักน้องชอบน้องจริงเราจะไม่เบื่อเลย ดูเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ อันนี้น้องหนูเองนะ หนูยังชอบมันแบบ เห็นมันทุกวันนะ เอาจริงเห็นมันทุกวันตั้งแต่น้อยยันโตก็ยังชอบรูปนี้ที่แบบ นางไม่มองกล้องนะหนูชอบมาก <laughs> งานไหว้ครูของเพชรวิเชียรเป็นกลุ่มปิดไหมคะ ไม่ไม่ไม่ปิดค่ะ อ่า เมื่อวานก็ยังได้มีโอกาสได้คุยกับน้องนะคะ ไม่เป็นกลุ่มปิดนะคะ แต่ว่าจะมีค่าเก้าอี้นะคะ ที่ร่วมชมหน้าเวทีหน้างานเนาะ ทั้งสองวันนะคะ แต่จะไม่ได้สูงมากหรอกค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะ นะคะ เรื่องสถานที่ก็ ดูพอประมาณแล้วค่ะ การรีดแล้ว แล้วก็ให้น้องตัดสินใจแล้ว แล้วน้องโอเค เดี๋ยวหนูไปดูสถานที่จริงแล้วยังไงจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราจะอัปเดตงานรวมๆกันพร้อมๆกันก็จะมีงานไหว้ครูกับงาน อี พี สาม ซึ่ง อี พี สาม จะมีก่อนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะคะ ส่วนไหว้ครูจะมีในเดือนมิถุนายนนะคะ แต่เราก็จะทยอยอัปเดตไปทีละงานละงานนะคะ น่าจะประมาณเดือนหน้าจะเริ่มทยอยอัปเดตได้แล้วค่ะ นะคะ <laughs> ค่ะรอเลยขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะน้องอาร์ม อ่ะปฏิทินรูปนี้ก็สวยนะคะชอบมากนางตีฟาร่าฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมาก <laughs> เฮ้ยจะเร็วค่ะทีมหน้าจองานไหนคะ งานไหว้ครูเหรอมีแน่นอนค่ะ งานไหว้ครูดูได้แน่นอนเลยค่ะให้ดูกันยาวๆเลยนะ <laughs> อ่าอ่ารูปนี้นะรูปนี้เป็นอ่า ชุดสีขาวน้องใส่ไม่กี่ครั้งนะ จำได้เลยว่าน้องตัดมาเพื่อที่จะใส่นะคะแต่ว่าได้เล่นแต่ดำดงก็เลยไม่ค่อยได้ใส่พอมีโอกาสใส่ก็ถ่ายรูปส่งมาให้พี่เลยค่ะรูปนี้นะน้องนะคะให้ ให้โซดานะถ้าจำไม่ผิดให้น้องโซดานะคะถ่ายแล้วส่งมาให้พี่พี่จำได้แล้วก็มาแต่งเอานะทุกคน เนี่ยพี่ก็ชอบชุดนี้นะ หน้าจอทุกงานขอบคุณ